สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่องมดมัมว้าวนะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาพูดคุยอธิบายเกี่ยวกับการขอ Social Security Number หรือบัตรประกันสังคม เรียกสั้นๆว่า SSN นะคะสำหรับ ยู เอส Permanent Resident หรือจะเรียกสั้นเรียกง่ายๆว่าเป็นผู้ถือ Green Card ก็ได้นะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะพูดถึงการขอ SSN สำหรับผู้ที่ได้ใบเขียวมาจากอาจจะเป็น DV Lottery หรือจากวีซ่าคู่สมรส CR วัน IR วัน นะคะ ก็จะเป็นสอง category นี้นะคะ โดยความสัมพันธ์ความสำคัญของเจ้า Social Security Number หรือ SSN นี้นะคะ มันสำคัญมากเท่ากับใบเขียวหรือ Green Card ที่คุณถือนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเบอร์ที่ใช้ในการสมัครงาน ใช้ในการเสียภาษี ใช้ในการขอเอ่อเขาเรียกว่าทำใบขับขี่ และใช้ในการเปิดบัญชีธนาคาร รวมไปถึงเบอร์นี้เนี่ยจะใช้ในการเรียกว่าสมัครขอประกันสุขภาพด้วยนะคะ คือมีความสำคัญมากๆ และเบอร์นี้เนี่ยมันก็จะเป็นเบอร์ เก้า ตัว เป็นเลข เก้า ตัว ซึ่งถือว่ามันเป็น identity ของทุกคน เป็นเลขประจำตัวของทุกคน ที่จะต้องเก็บเอาไว้เป็นความลับ ไม่คืออย่าไปบอกใคร เพราะว่ามันมีการขโมยขโมย identity กันนะ แล้วมันก็จะเกิดเรื่องยุ่งวุ่นวาย เพราะฉะนั้น Social Security Number เนี่ย เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยนะคะ จะต้องจดจำเอาไว้ในหัวจำเลข เก้า ตัวนะคะ ไอ้บัตรที่เราได้มาเนี่ยนะคะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะ พี่มดจะขึ้นรูปเอาไว้ให้ดูนะคะ คืออ่าบัตรใบนี้เนี่ยตามปกติแล้วเนี่ยเราก็จะไม่พกกับตัวหรอกค่ะ คือเราจะเก็บเอาไว้ที่บ้าน เก็บเอาไว้ในที่ปลอดภัย อย่างที่บอกไปแล้ว เราก็จะจำเลข เก้า ตัวนี้เอาไว้นะคะ ตามปกติแล้วนะคะ ตอนที่คุณกรอกใบสมัครขอ Immigrant Visa หรือวีซ่าถาวร ไม่ว่าจะด้วยจาก DV Lottery หรือวีซ่าคู่สมรส CR วัน IR วัน เนี่ยนะคะ ในแบบฟอร์ม ดี เอส สองสามศูนย์ หรือ ดี เอส สองหกศูนย์ ที่คุณกรอกใบสมัครเพื่อเพื่อที่จะขอใบเขียวเนี่ยนะคะ มันจะมี section ที่เขาถามคุณว่าคุณมี Social Security Number หรือยัง ถ้าเกิดว่ายังไม่มีเนี่ย คุณต้องการให้ทางรัฐบาลออกบัตรให้คุณหรือไม่นะ ถ้าเกิดว่าคุณ request ขอบัตร Social Security ไปตอนที่คุณกรอกฟอร์มนะคะ เรียกว่าถ้าเกิดว่าคุณตอบว่า yes เนี่ย คุณก็ไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าทางกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็ทางกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิเนี่ยนะคะ เขาก็จะประสานงานกัน แล้วก็ ออกบัตรประกันสังคมตัวนี้ให้คุณ หลังจากที่คุณเดินทางเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะ ก็มันก็เหมือนกับว่าอย่างแรกเขาก็จะออก Green Card ให้คุณ อย่างที่สองเนี่ยเขาก็จะออกเจ้าตัว Social Security ให้คุณ โดยที่คุณไม่ต้องไปกรอกแบบฟอร์มอะไรใหม่แล้ว ไม่ต้องไปกรอกไปสมัคร แล้วก็ไม่ต้องไปที่ Social Security Administration Office ด้วยนะคะ อันนี้คือในกรณีแรกนะ ถ้าเกิดว่าคุณกรอกใบสมัครคือ request ขอไปแล้วนะ อ่ะ แล้วพอเดินทางเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ย โดยประมาณแล้วเนี่ย สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ เจ้าตัว SSN เนี่ยนะคะ บัตรประกันสังคมมันก็จะถูกส่งไปให้ที่อยู่ของคุณที่ให้เอาไว้ เรียกว่าส่งไปที่บ้านตามที่อยู่ที่ให้เอาไว้ในอเมริกานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผ่านไปแล้วประมาณ สาม อาทิตย์นะ แล้วคุณยังไม่ได้เจ้าตัว Social Security Number เนี่ยนะคะ คุณต้องไปติดต่อที่สำนักงาน Social Security ใกล้บ้านคุณนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งสำหรับคนที่เคยมี Social Security Number อยู่แล้ว ซึ่งคุณอาจจะเคยมาทำงานในประเทศสหรัฐอเมริกา เข้ามาด้วยวีซ่า เจ วัน เคยมาเป็น Au Pair หรือว่ามาทำงาน Work and Travel คุณก็จะมี Social Security Security Number อยู่แล้ว แม้กระทั่งคนที่เคยมาเรียนในประเทศสหรัฐอเมริกา คุณอาจจะเข้ามาด้วยวีซ่า เอฟ วัน วีซ่านักเรียน เอ็ม วัน นะ คุณก็จะมี Social Security Number อยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ย Status ในนั้นเนี่ย มันจะมันจะไม่เหมือนกับ Social Security Number ของคนที่ถือ Green Card นะคะ มันจะมี Condition อยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอนที่คุณกรอกแบบฟอร์ม ดี เอส สองสามศูนย์ หรือว่าแบบฟอร์ม ดี เอส สองหกศูนย์ แล้วคุณกรอกติ๊กไปว่าคุณต้องการบัตรใบใหม่เนี่ยนะคะ คุณก็ไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าทาง Social Security Office เขาก็จะส่งบัตรใบใบใหม่ไปให้คุณ ก็คือว่าไป replace เจ้าตัวบัตรใบเก่าของคุณนะคะ โดยที่คุณควรจะได้ Social Security Card อันใหม่เนี่ยนะคะ ประมาณ สาม อาทิตย์หลังจากที่คุณเดินทางเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะ เขาก็จะส่งไปให้คุณที่บ้านหรือตามที่อยู่ที่คุณให้ไว้ตอนที่คุณกรอกแบบฟอร์มสำหรับพี่น้องท่านไหนที่ไม่ได้ request Social Security Number เอาไว้ณวันที่สมัครขอวีซ่าใช่ไหมคะ คุณสามารถทำได้โดยการเข้าไปติดต่อที่ Social Security Office ใกล้บ้านคุณนะคะ วิธีการแบบ step แรกเลยเนี่ย คุณ search เข้าไปใน Google นะ โดยใช้ zip code หรือรหัสไปรษณีย์ที่บ้านของคุณเนี่ยนะคะ search เข้าไปปุ๊บ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะว่า Social Security Administration นะ มันก็จะขึ้นมาเลยว่าที่อยู่ที่ไหนนะ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ อย่างที่สองก็คือว่าโทรค่ะ โทรศัพท์โทรเข้าไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันติดสถานการณ์โควิด ทาง Social Security Office เนี่ยเขาก็ยังคงไม่ได้เปิดทำการปกติ บางที่เนี่ย จะต้องใช้การนัดหมายเข้าไปก่อนนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องโทรไปเช็ค เพราะว่าแต่ละที่แต่ละรัฐเนี่ยมันอาจจะมีมี guideline มีกฎเกณฑ์ต่างกันนะคะ แล้วพอโทรเข้าไปปุ๊บแล้วใช่ไหมคะ คือต้องคุณต้อง identify ตัวคุณเองก่อนว่าคุณเป็นใคร บอกเขาไปเลยนะคะว่าเราเป็น new immigrant แล้วเราต้องการ first time social security number สำหรับ green card นะ เขาก็จะได้พาคุณเรียกว่าโอนสายไปให้ถูกแผนกอ่ะ เพราะว่าใน Social Security Office เนี่ยมันก็จะมีหลายแผนกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น keyword ก็คือเน้นย้ำว่าคุณถือ Green Card แล้วคุณเป็น New Immigrant แล้วคุณต้องการที่จะขอ First Time Social Security Number นะคะ พอคุณได้พูดคุยกับเขาแล้ว เขาก็จะบอกคุณเองแหละว่าอาอาจจะการทำการนัดหมายหรือว่านัดแนะให้คุณเข้าไปที่ที่ออฟฟิศนะ คือมันสำคัญและจำเป็นมากที่คุณจะต้องเข้าไปที่ที่ออฟฟิศเขา เพราะว่าเขาต้องการที่จะดู proof เรียกว่าเอกสารหลักฐานนะ identify ว่าคุณน่ะ สามารถที่จะสมัคร Social Security ได้จริงหรือไม่ สรุปเอกสารหลักฐานที่ใช้ในการสมัคร Social Security Number นะคะ อย่างแรก พาสปอร์ตต้องไม่หมดอายุนะคะ อย่างที่สองคือ Green Card นะ Green Card เนี่ยก็ใช้ตัวจริงนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าตัวจริงเนี่ยยังส่งมาไม่ถึงบ้านคุณใช่ไหมคะ คุณก็สามารถที่จะใช้เจ้าตัววีซ่าที่อยู่ในพาสปอร์ตของคุณนั่นแหละค่ะ ไอหน้าวีซ่าที่มันเขียนว่าเป็น lawful เอ่อ lawful permanent status นะ อันนั้นเนี่ยมันก็คือใบเขียวชั่วคราวของคุณนั่นแหละค่ะ ใช้สมัครได้นะ แล้วก็ตัวที่ สาม ก็คือ birth certificate หรือใบเกิดตัวจริงนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น สาม อย่างหลักๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการไปขอ Social Security Number นะ ส่วนในกรณีของคนที่เคยมี Social Security Number อยู่แล้วที่คุณได้มาจากอาจจะเป็นวีซ่าทำงาน เจ วัน หรือวีซ่านักเรียน เอฟ วัน เอ็ม วัน เนี่ย คุณก็ใช้เอกสารหลักฐานแค่ สอง ตัวนะคะ ก็คือ หนึ่ง พาสปอร์ต สอง Green Card นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ใบเกิดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่คุณไปติดต่อ Social Security Office แล้วนะคะ ประมาณ สอง อาทิตย์ค่ะ คุณก็จะได้ Social Security Card ส่งไปที่บ้านของคุณนะจ้า เพื่อนพี่น้องท่านไหนที่ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Social Security Number เนี่ยนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของ Social Security ก็คือ เอส เอส เอ ดอท จี โอ วี นะคะ เดี๋ยวพี่มดจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคำบรรยายใต้วิดีโอนี้นะคะ ทุกคนจะได้เข้าไปดูศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ ในกรณีที่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณมาวีซ่า เจ วัน หรือว่า เอฟ วัน อะไรอย่างเงี้ย เอกสารหลักฐานและขั้นตอนมันก็จะแตกต่างไปจากคนที่ขอ Social Security Number จาก Green Card ไงคะะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณมาด้วยวีซ่า เอฟ วัน ใช่ไหมคะ แล้วคุณจะขอ Social Number เนี่ย คุณก็ต้อง show proof ของ ไอ ทเวนตี้ ส่วนคนที่มาด้วยวีซ่า เจ วัน แล้วจะขอ Social Security Number เนี่ย คุณก็ต้องโชว์เอกสารหลักฐาน หรือคุณต้องมี proof ของ ดี เอส สองศูนย์หนึ่งเก้า นะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับ วีซ่าประเภทอื่นๆเนี่ย อย่างที่บอกไปค้นคว้าหาข้อมูลกันได้ในเว็บไซต์ของ Social Security นะจ๊ะ ที่พี่มดจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะจ๊ะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ พี่มดจะเอาสาระความรู้ในประเทศสหรัฐอเมริกามาฝากทุกคน โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย